ส้มมงคลนะครับ ลาวอ้อยต้อยครับ รู้จักคำว่าโมมปะ โมม ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะ คักเนาะซุมเจ้า
สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่าครับพี่น้อง คันบ่เห็นหน้าพวกเจ้ากินข้าวกับบ่ลงพี่น้องเอ้ย สิบนิ้วน้อยๆ ของผู้ข้าบ่าวผือกราบสวัสดี พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้เป็นมื้อวันตรุษจีนครับพี่น้อง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เป็นวันสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนครับ มื้อนี้บ่าวผือก็เลยได้ของมงคลมาครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้เป็นส้มนะครับ น่าจะเป็นส้มนะครับ เป็นส้มมงคลนะครับ อันนี้นะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ เดี๋ยวจะกินส้มเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับวันตรุษจีน นี่เลยครับ ขนมประเพณีตรุษจีนก็จะมีขนมเข่ง นี่ขนมเข่ง ขนมเทียนครับ แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้ดูวันนี้ ท่านใดแต่ซองแล้วครับพี่น้อง อังเปา ปกติประเพณีจีนก็จะใส่ให้อังเปาเนาะพี่น้องเนาะ อังเปา อันนี้ขนมเข่ง มันที่เอิ้นขนมเข่งเพราะว่ามันคือเข่งครับ เลยเอิ้นขนมเข่ง กินเพื่อเป็นสิริมงคลครับพี่น้อง ประเพณีคนไทยเชื้อสายจีนก็คือวันตรุษจีนนั่นเอง ที่พวกเขาได้ยินกันประจำว่าก็คือ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ หน้าตาก็ไม่ออกจีนนะ หน้าตาออกฝรั่ง แถมเว้าลาวอีกพี่น้องเอ้ย แนวไหนวะ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันจะสวยงามมาก เหมือนของปลอมเลย แต่กินได้ครับพี่น้องเนี่ย
แซ่บเลย
ไส้มันเป็นไส้ถั่วครับ แซ่บครับพี่น้อง อร่อยมาก มา เป็นเพื่อเป็นมงคล ไหนบ้าง นี่ที่ยังไม่ได้แกะ เอาใบตองห่อครับ มันธรรมชาติ เหลืองๆ นี่เป็นไส้ถั่ว อร่อยมาก ยำโครงแก้มเจ้าของแล้วมั้ง อึ๊บ แซ่บครับพี่น้อง ขนมเข่งครับ ขนมเข่ง <coughs> นี่ขนมจีนแท้ เพราะว่าเป็นขนมที่คนจีนชอบทำในวันตรุษจีน เพราะนั้นนี่ขนมจีนของแท้ครับ บ่แม่นขนมเส้นพากันเป็นขนมจีน คนจีนพาเฮ็ดว่าพี่น้อง คือขนมจีน ขนมเส้นไหม แต่ว่านี่ ขนม <coughs> คนจีนเฮ็ดหน้าเทศกาลวันตรุษจีนนี่ นี่แหละขนมจีนของแท้ครับพี่น้อง ว้า เหนียวเหนียว นี่กินเพื่อเป็นสิริมงคล ตรุษจีนเขาก็สิไหว้เนาะ คนจีนเขาก็สิไหว้ เป็นวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนครับ หรือคนจีนนั่นเอง นะ ว้า เป็นถั่ว เหนียวนุ่ม อร่อย เขาจะมีขนมคือขนมห่อขนมหมกบ้านเฮา แก้วมัน โอ้ เหนียวคักว่ะ แป้งเหนียวคักเนาะ บ่ต้องใส่ซาวด์ดนตรีดนตอกดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันลิขสิทธิ์มันหลายโพด โอ้ มึนหัวตึบอยู่ครับ ลิขสิทธิ์นี่เปิดซาวด์ดนตรีก็ โอ้ เปิดแน่ก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนลิขสิทธิ์ เอามันดิบๆ ทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอารสชาตินั่นแหละ นี่เป็น อันนี้เป็นขนม แกะเบิ่งดูไส้มันคือกันบ่ โอ้ ไส้คือกันบ่พี่น้องนี่ ไส้ในเหมือนกัน แซ่บคักพี่น้อง อร่อยมาก เราต้องเฮ็ดคือพ่อใหญ่โชเล่ อร่อย <laughs> เลียนแบบเรา ยอด ขนมเข่งไป ขนม นี่ครับพี่น้องครับ ไฮไลท์อยู่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร แต่ทายว่ามันน่าจะเป็นส้ม เพราะว่าย่างดี ลุ้นด้วยกัน มา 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 นี่ส้มมงคลครับ ตรุษจีน แกะส้มครับ กินส้มครับพี่น้อง กินเพื่อเป็นสิริมงคลช่วงตรุษจีนครับ ผู้ใดที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็ นี่ถือว่าเป็นวันสำคัญเนาะพี่น้อง เทศกาลตรุษจีน แต่ว่าบ่าวผือนี่บ่มีเชื้อจีนนะครับ ลาวอ้อยต้อยครับพี่น้อง นี่ แกะแล้วครับ ยอด หวาน หวานอร่อยมาก กินเพื่อให้มันเป็นสิริมงคลครับพี่น้อง ส้ม หวาน นี่ครับพี่น้องครับ แกะนะครับ กินคำใหญ่ๆ หรอก มันจะไปแซ่บ โมมมุบเลย รู้จักคำว่าโมมปะ โมม ภาษาอีสาน คำว่าโมมเนี่ย เอา คำว่าโมมอะครับ โมมภาษาไทยคืออะไร ก็คือกินนั่นแหละครับ แต่ว่าความหมายมันจะแปลง โมมคือคาบ งับ สวบ สวบคืออีสาน โมม โอ้ หวานดีครับพี่น้อง หวานมากเลย สุดยอด น่าจะเป็นมงคลกับชีวิตอยู่ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ บ่าวผือก็มี เอิ้นว่ามีหมู่มีพวก มีคนรู้จักเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ ก็เลยได้กินส้มครับ ส้มมงคลแล้วก็ขนมเข่งครับพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกท่านครับ บ่าวผือพาเลาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ